ช่วงนี้ต้อนรับฤดูฝนนะคะสวนสัตว์นครราชสีมาก็มีการเปิดตัวลูกเต่ายักษ์อันดาบ้านะคะสุดน่ารักเต่าบกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกค่ะ นายธนชนเคนสิงห์นะคะผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาได้เปิดเผยว่าสวนสัตว์นครราชสีมาต้อนรับฤดูฝนเปิดตัวสมาชิกใหม่ค่ะเป็นลูกเต่ายักษ์อันดราบานะคะจำนวน สิบเอ็ด ตัวด้วยกันซึ่งฟักออกจากไข่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยลูกเต่าทั้ง สิบเอ็ด ตัวยังไม่ทราบเพศนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการอนุบาลสัตว์แล้วก็ได้รับการดูแลจากสัตวแพทย์แล้วก็ผู้เลี้ยงหรือว่า keeper อย่างใกล้ชิดซึ่งสวนสัตว์นครราชสีมามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เต่ายักษ์อันดาบาจำนวน สาม ตัวเพศผู้ หนึ่ง ตัวเพศเมียอีก สอง ตัวแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากค่ะที่สวนสัตว์นครราชสีมาเป็นสวนสัตว์แรกในสังกัดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยที่สามารถเพาะขยายพันธุ์เต่ายักษ์อันดาบาได้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีแผนที่จะนำลูกเต่าที่เกิดใหม่ทั้ง สิบเอ็ด ตัวเข้าสู่ส่วนแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมความน่ารักกันอย่างแน่นอนนะคะ ทางด้านนายสุนทรจองกลางหัวหน้างานบำรุงสัตว์เลื้อยคลานกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับเต่ายักษ์อันดาบาค่ะก็เป็นเต่าบกที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกรองจากเต่ายักษ์กาลาปากอสนะคะก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เกาะอันดาบานะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเกาะ เซเซลทางตะวันออกเฉียงเหนือของมาดากัสการ์ค่ะลำตัวเขาจะมีความยาวมากกว่า หนึ่ง เมตรเกล็ดกระดองหนาเป็นรูปโดมสีเทาเข้มจนถึงดำมีน้ำหนักตัวได้มากถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมแล้วก็มีอายุได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกินอาหารหลักค่ะไม่ว่าจะเป็นหญ้าผลไม้พืชสมุนไพรใบไม้เป็นต้นฤดูผสมพันธุ์ก็อยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมออกไข่ครั้งละประมาณ เก้าถึงยี่สิบห้า ฟองด้วยกันค่ะ